Sribal ก็จะปรุงแล้วนะคะใส่หัวกะทิไปแล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บไปใครชอบหวานมากใส่มากใครชอบหวานน้อยใส่น้อย นี่ อุ้ยพี่สีพี่สีทำพะแนงเป็นด้วยเหรอเนี่ย อืมอืมใครมาบังอาจ นี่ค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะตามต้องการเลยค่ะ นี่ แล้วก็คนคนให้น้ำตาลละลาย คนให้น้ำตาลละลายนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพี่เพื่อนเพื่อน นี่แค่ให้น้ำตาลละลายเร่งไฟได้นะคะเร่งไฟ ใครที่ทำพะแนงไม่เป็นนะคะไม่ต้องได้ซื้อกินแล้วต่อนนี้ไป มาบ้าน Sribal ฉันทำกับข้าวเป็นทุกอย่างที่ Sribal ทำถ้าฉันทำไม่เป็นนะเอ้าก็คุณก็ต้องไปฝึกใหม่นี่บอกรายละเอียดหมดวิธีเตรียมของก็บอกให้หมดแล้ว แล้วจะให้ไปจับมือทำเหรอไม่ค่ะไม่ค่ะดิฉันไม่ค่ะ น้องรุ่งน้องรุ่ง love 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 มามามาพี่สีทำพะแนง ทำพะแนงหมูพี่พี่เพื่อนๆนี่เรารอให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้ว ใครที่ทำพะแนงไม่เป็นต่อไปนี้ไม่ต้องไปซื้อกินนะคะทำเองทำทานที่บ้าน เนี่ยงบร้อยกว่าบาทเนี่ยเห็นไหม งบร้อยกว่าบาทเนี่ยเห็นไหมในกระทะเนี่ย ซื้อหมูมาร้อยห้าสิบเอ็ดบาท นี่ แล้วก็กะทิอีกสี่สิบกว่าบาทโอ้โหเกือบสองร้อยเห็นไหมได้พะแนง ได้พะแนงกระทะใหญ่ๆเบ้อเร่อแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่สีก็จะชิมนะคะ เริ่มแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆเดือดโพะโพะเริ่มสุกทุกอย่างเริ่มได้ที่เราก็จะชิมนะคะ เราก็จะชิม โอ้โห อือหือ อือหือ มันมากพี่ๆเพื่อนๆหวานนิดๆเค็มปลาแรมปลาแรมกลมกล่อมนะคะหวานหอมกะทินะคะ นี่ค่ะท้ายสุดนะคะท้ายสุดสุดท้าย นี่ใส่พริกลงไป โอ้พริกเธอหรือนั่นเธอหั่นแบบนั้นหรือน่ะใส่ใบมะกรูดลงไปแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพาลงไป นี่ค่ะแล้วก็คน คน โอ้โหน้ำคลุกคลิกแบบนี้กำลังดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆขั้นตอนใส่กะทิพี่ศรีก็บอกไปแล้วนะคะ นี่ใครที่ชอบทาน พะแนงพะแนงหมูน้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะมาชมบ้านพี่ศรีได้ตอนนี้ได้เวลาปิดเตา ปุ๊บเราก็จะเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆเสิร์ฟแล้วนะคะนี่คือหน้าตาของอผัดพะแนง บ้านพี่ศรีเองนะคะ นี่ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ใครไม่มีกะทิสดคั้นนะคะซื้อกะทิกล่องมาทำแบบพี่ศรีได้นะคะ นี่คุณยายคุณยายเจอามาในพานในพานนั่งนั่งนั่งก็นั่งนั่งก่อนย่าปู ป้าชนาอ่านี่นี่นี่ป้าชนาอยู่คนเดียวไม่ต้อง อ่าไม่ต้องทำแล้วมาตักเอาบ้าน มาตักเอาบ้านสีบานไปได้เลยนี่ น้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะทานกับข้าวสวยนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะคะ อร่อยแซ่บ ใครที่อยากทำพะแนงเป็น มาบ้านสีบานแล้วทุกคนต้องทำเป็นนะคะ ทุกขั้นตอนบอกให้รายละเอียดหมด นี่หมูส่วนที่นุ่มที่สุดคือสันคอหมูเอามาผัดแบบนี้ถ้าซื้อแบบสไลด์นะคะถ้าแบบสไลด์นี่ไม่ต้องไม่ต้องมาหั่นมากนะคะหั่นซ้ายหั่นขวาก็เอามาผัดแบบนี้ได้เลย นี่พี่ๆเพื่อนๆนี่คือพะแนงหมูบ้าน สีบานหนึ่งเก้าสามออกมาแบบนี้เลยดูดูดูเจ้าบ้านสิดูเจ้าบ้านสิ ป๊าดหน้าตาเจ้าบ้านหรือเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะนี่คือพะแนงหมูนะคะทำง่ายๆมาดูบ้านสีบานแล้วทุกคนก็จะทำได้นะคะพะแนงหมูสูตรดั้งเดิมสูตรโบสูตรโบราณนะคะ